สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับการเยี่ยมชมการทำงานของรปภ HIP CLOUD เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านบางเขนค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่ติดท็อปอันดับต้นๆของประเทศเลยค่ะ ส่วนวันนี้การทำงานของพี่ๆรปภที่นี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ผมนายไมตรีคชพันธ์เป็นหัวหน้าชุดอยู่ที่หน่วยนี้ครับผม จะรวมแถวพี่จะรวมแถวชี้แจงที่ผู้ว่าจ้างให้ใบแต่ละงานมาแต่ละวัน บอกว่ามีวันนี้มีงานอะไรมั่ง สมมติเขามีอย่างมีรับปริญญาเขาจะบอกวันมาเลยรับปริญญานะวันนี้ ต้องทำอะไรมั่งอะไรมั่งเขาจะเซตงานให้เลยครับเราก็ต้องชี้แจงลูกน้องหน้าแถวให้อยู่ตรงนี้ครับผมอยู่นี่มีสิบสามจุดไม่รวมหัวหน้าครับถ้ารวมหัวหน้าเป็นสิบสี่ครับ จุดดูแลเข้มงวดคือทางเข้าทางออกครับผม ทางเข้าเราจะเช็ค คนเข้าออก ให้ทางมอสกรีนว่ามาติดต่ออะไรบุคคลภายนอกจะเข้าไม่ได้จะมาจอดรถในมอไม่ได้เงี้ยครับเราต้องสอบถามถ้าตัวพนักงานอย่างตัวนักศึกษาเขาจะมีบัตรนักศึกษาแปะที่กล่อง ถ้าคนมาสมัครเรียนหรือมาอะไรมาติดต่อเราต้องสอบถามก่อนว่ามาติดต่ออะไรครับ เขาบอกว่ามาสมัครเรียนเราจะให้เข้าเราต้องตรวจสอบเราก็ต้องแจ้งไปที่จุดที่ว่าศูนย์รับสมัครครับผมที่จุดที่มีรปภอยู่ครับ แต่น้องนักศึกษาเป็นลมเงี้ยเราเบื้องต้นเราก็จะช่วย เอาน้องมาที่ห้องพยาบาลครับผมครับแล้วก็มีทะเลาะวิวาทอย่างเงี้ยทะเลาะวิวาทเราก็เข้าไปเข้าไปห้ามครับผมเข้าไปห้ามไปเนี่ยไปดูแลเบื้องต้นครับผมนักศึกษาส่วนมากน้องนักศึกษาจะ ทำของหาย ของหายมาติดต่อให้ช่วยบางทีก็จะมีพวกรถแบตหมดเงี้ยเบื้องต้นเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือน้องเอาสายพ่วงแบต เพื่อจะไปช่วยเหลือเบื้องต้นน้อง ว่าชาร์จรถขอรถอีกคันหนึ่งชาร์จแบตให้น้องช่วยเหลือเบื้องต้นหรือรถล็อกเกียร์เงี้ยกรณีรถล็อกเกียร์เบื้องต้นเราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเพื่อจะเอาออก เพื่อจะเอารถตัวยกออกให้น้อง
แล้วหน้าที่หลักๆประจำจุดนี้เราทำอะไรบ้าง
ก็คอยตรวจรถเข้าออกครับผม
ก็คือเราคอยดูแลการจราจรบริเวณด้านหน้า
ใช่ครับผม
คนเข้าออกเยอะไหมคะวันวันหนึ่ง
เยอะครับผมเยอะครับ ก็เข้าออกทั้งวันนะครับผม
แล้วเคยเจอปัญหาการจราจรที่ติดขัดบ้างไหมคะ
เจอครับผมมีก็ยังมีงาน มีหลักสูตรพิเศษอะไรนี้ก็จะมีงานมีรถเยอะครับผม
ก็คือคนจะเข้ามาเยอะกว่าปกติใช่ไหมคะ
ครับผมเยอะมากครับผม
แล้วเรามีวิธีรับมือหรือวิธีแก้ปัญหายังไงบ้าง
ก็จะมีขอพื้นที่ตรง ของค่ายทหารนี่นะครับผมก็ให้เขาไปจอดตรงติดติดที่มอเนี่ยข้างๆมอ
ดาค่ะดา
ถูกไหมคะโอเคพี่ดาประจำจุดนี้นานหรือยังคะ
เอ่อ ประมาณสามเดือนค่ะแต่แต่ก่อนนี้จะอยู่ตรงตึกสิบเอ็ด
ค่ะ ตรงจุดอื่น
ค่ะ แล้วก็พี่ผู้ชายเขาเพิ่งเกษียณไป ก็เลยขึ้นมา แทน
โอเค
ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าตรงจุดนี้นี่เรามีการดูแลหรือว่าจัดการยังไงบ้างคะ
ก็คอยดูรถผู้บริหารที่เข้ามาจอด แล้วก็ คอยดูแลแขกที่มาติดต่อ ก็ ทุกอย่างทุกความปลอดภัยความสะดวกทุกอย่างค่ะ
อ๋อแล้วเห็นว่าตรงนี้มันเป็นจุดทางเข้าออกของเด็กนักศึกษาที่ลงมาจากรถไฟฟ้าค่ะ อันนี้เรามีการดูแลหรือว่าตรวจตรายังไงบ้าง
เราก็พยายามที่จะ สแกนให้มากที่สุดนะ ก็ดูว่าเอ่อเด็ก เด็กของมอเราอ่ะจะมีโลโก้
ค่ะ
จะจะมีโลโก้ แต่ที่ไม่มีโลโก้เราก็พยายามที่จะ
คอยตรวจเช็ค
คอยตรวจเช็ค
ดีๆอ่า
เราก็จะมีความสงสัย เออสงสัยเราก็จะคอยดูจับตาดู แล้วก็วอบอกให้เพื่อนประจำจุดอ่ะ คอยสอดส่องดูแล
ค่ะ
ว่าบุคคลคนนี้ลักษณะนี้หน้าตาแบบนี้เสื้อผ้าสีนี้กางเกงสีนี้ ช่วยดูให้หน่อย
ขออนุญาตสอบถามค่ะ คิดว่าการทำงานของรปภหน่วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำงานได้ดีทำงานรวดเร็วเวลาสั่งงานอะไรให้ความร่วมมือ
อืม
ทำงานได้ไวครับ
ทางรปภนี่ถือว่าที่บอกว่าให้ความร่วมมือนี่ถือให้ความร่วมมือดีไหมคะ
ให้ความร่วมมือดีอย่างเช่นขอกำลังสนับสนุนการ ทำงานอย่างเช่นย้ายเต็นท์หรือย้ายรถที่ กีดขวางการจราจรหรืออะไรเงี้ยรปภ.จะช่วยเหลือ
อืม
นักศึกษาหรือเจ้าที่ในการเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับให้ความร่วมมือดี
ค่ะ โอเคมีจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจในการทำงานของเขาเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เช่นจุดอย่างนี้นะที่เขามีน้ำใจให้กับเด็กบางทีเก็บของได้เมื่อคืนนักศึกษา
อืม
ช่วยเหลือนักศึกษา นักศึกษาเดือดร้อนเจ้าที่อาจารย์เดือดร้อนรถ ยางรั่วยางแบน ก็เข้าไปช่วยเหลือเขา การมีน้ำใจของเขาทุกจุดจะถือว่าใช้งาน
อืม ก็คือบริการด้วยความยิ้มแย้ม
ใช่ใช่ใช่ครับ
คิดว่าจะบอกต่อหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับการให้บริการของ HIP CLOUD ไหมคะ
ครับบอกต่ออยู่แล้วครับบางทีมีเพื่อนหรือใครรู้จักก็จะบอกต่อเออการทำงาน ได้ดีครับ
รบกวนกล่าวอะไรถึงพี่ๆรปภชุดนี้หน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ทำทำงานด้วยกัน ด้วยความเต็มใจยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีหรือช่วยเหลือคนอื่น